จะพามาดูต้นไม้ประหลาดครับ ไม่รู้ว่ามันต้นอะไรผีเสื้อบินตอมเต็มเลย มันมีต้นเดียวแหละแล้วก็อยู่อย่างเงี้ยตั้งแต่เช้าฝนตกก็ยังไม่หาย ดูสภาพนะครับ มันบินอยู่ตรงเนี้ยที่เดียว ที่อื่นก็ไม่มี มันจะเป็นผีเสื้อมาจับอยู่เต็มเลยครับนี่ สภาพนะครับนี่ ปากมันโค้งๆ เปิดดูใน Google เขาบอกว่าต้น ลักษณะมันเขาเรียกว่าต้นตันหยง มันก็คล้ายๆกันนี่แหละครับแต่ว่า ไม่รู้เขาเรียกอะไร แต่ว่า ผีเสื้อมาเต็มเลย ดู บินกันระปุบระพับเลย ก็ ปรากฏว่ามันก็ไม่ไปไหนนะครับผีเสื้อมันก็บินวนเวียนวนเวียนอยู่แค่ต้นเนี้ย เดี๋ยวจับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอยู่เนี้ย โอ้ โหบินเต็มเลย โอ้โห เพียบเลยครับ เอาขยายมันจะชัดนะ จากภาพนะครับ เรียกว่า มุมอื่นนี่ไม่มีผีเสื้อเลย สว่างโล่แต่ว่า พอวกกลับมาที่ต้นไม้ต้นเนี้ย มันจะบินอยู่ สงสัยมันกลิ่นมันหอมหอม มันติดใจน้ำหอมหรือมันกินน้ำหวานก็ไม่แน่ใจ ดูมันชัดๆนะครับ ซูมใกล้ภาพมันก็สั่นครับ ไกลก็มองไม่เห็น แต่มีพันธุ์นี้อย่างเดียวนะครับ ชนิดนี้ ผีเสื้อแบบนี้แบบเดียวที่บินอยู่กับต้นเนี้ย เต็มเลย มันดูดน้ำ อันนี้ไม่ได้กินครับจับเฉยๆ ส่ง มันหอมหรือมันเป็นอะไร ดอกมันหอมครับ หอมเหมือนดอกซ่อนกลิ่น เหมือนดอกลาตีอะไรประมาณนั้น กลิ่นมันหอมครับนี่ ดูฝักมันนะครับ มันยังไม่แก่หรอกครับนี่ เขาเรียกอะไรนี่โอ้ย ฝนเพิ่งตกไปครับ เห็นตั้งแต่เช้าแล้วผีเสื้อมันบินอยู่ตรงนี้นานแล้วจะฝนตกฝนตกมันก็ยังไม่ไปไหนมันก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่ ดอกมันหอม นี่คือฝักมันนะครับนี่ มันยังอ่อนๆเล็กๆอยู่ มันจะโค้งๆ เขาเรียกฝักอะไรนี่ลูกอะไรนี่ ดอกอย่างแน่นเลยครับ กลิ่นอย่างหอมเลย ดอกหอมดี โอ้ยพากันหากินอะไรกันไม่รู้ มันน่า จะเป็นน้ำหวานนะครับน่ามีสิทธิ์ น่าจะเป็นน้ำหวาน ลองแกล้งผีเสื้ออีกครับ โอ้โหบินเต็มเลย <laughs> โอ้อย่างเยอะเลยครับ ไม่เคยเห็นครับ ไม่เคยเห็นไอ้ผีเสื้อมันจะบินตอมต้นไม้ขนาดนี้ <laughs> นี่เป็นครั้งแรกที่เจอนี่ มันต้องมีดีอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยน้ำหวานหรือเปล่าหรือกลิ่นมันหอมหรือมันเกิดจากอะไรทำไมมันเยอะจัง แล้วไม่หนีไปไหนด้วยมันก็อยู่ต้นเนี้ย แปลกดีนะ มันเป็นต้นไม้ที่แปลกดี ดูมันใกล้ๆดิมันกินอะไรของมัน เต็มเลยครับ ใกล้หน่อยมันก็บินหนี